ขายอ้อเวียดนามได้นี่กาแฟนี่ ท่าอย่างโบง
เออท่านยางโบง
ขายโลเท่าเลยเถียนี่นี่คือ
เออโลสามพันดง
สามพันดง
เออ
โอ้ปิดเสือเป่ามาใหม่ๆแล้ว อ่าสมเขาว่า ละโกดินแดนกาแฟหอมมันนี่ได้ น้ำก็ไหลไม่แห้งตลอดตลอดตามยามหน้าแรง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามรายการชนบทนะอ่ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเดินทางนะ เมื่อนี้บา Syhome กับสาวโซภากะสิได้เดินทางไปจุดสุมละโกเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตได้ อ่าสิไป ถ่ายทอดวิถีชีวิตของพี่น้องเผ่าบรูเฮาอยู่แถวบ้านกลากหรือว่าบ้านสะดูนประมาณนี้บา Syhome สิไปอยู่ในสองบ้านเพราะว่าผ่านผ่านมาบา Syhome ท่านได้ไปถ่ายทอดวิถีชีวิตมาให้ทุกคนได้เบิ่งนะไปกับสาวโซภาคือเก้าคือเดิม
สบายดีพี่น้อง
ลุยน้ำกันอ่าเอาเพิ่นมา เที่ยวชนบทน้ำนะไป หลังจาก วิทย์นี้ไปนี่ประมาณสามสิบกิโลนะเพื่อสิฮอดอันเขตจุดสุมละโก อ่าบา Syhome ได้กายบ้านละอ่านมาแล้วบา Syhome ก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า บา Syhome ถ่ายมาแล้วบ้านกายมาบ้านตะเปื้อบ้านละอ่านแถวนี้ถ่ายแล้วนะ พูดแล้วบา Syhome จะพาไปเบิ่งบ้านกะลาก ที่ว่าบา Syhome มีท่านได้ถ่ายมีท่านได้รีวิวมาให้ทุกคนได้เบิ่งว่าการดำรงชีวิตของเขาเจ้าเป็นแนวเลยนะไปไปติดตามการเดินทางว่าเส้นทางตัวนี้ไปนี่ก็โหดเลยเติบได้เป็นทางครุบคุบคลิปพื้นภูลงภูโคตรโค้งโง่เง่นำแน่ไป ไหวบ่
ไหว
อืมมื้อนี้มีฮู้ว่าสิได้กินข้าวอยู่เฉลยได้มื้อนี้นะ อ่าถือข้าวมานำอืมไปเยอะบ่เลิกกินบ่นั้น อืม ในระหว่างการเดินทางอยู่ในตามแคมทางที่ว่าเฮา ไป อ่าจุดชุมละโกนี้ อันนี้คือไฮลกของชาวบ้านนะ นี่ อันดอกสีขาวๆนี่ที่ทุกคนเห็นนี่คือดอกมะแหงเด้อ อ่าบ้านพี่น้องชาวไทยเอิ้นมะเขือพวงหั่นนี่เต็มไปพูดแล้วก็มีป่าโกยนะ อ่าสังเกตเห็นภูผาทางนี้จะแตกต่างกับอันเขตผบังแตกต่างกับอ่าเขตสุมเชียงตูบนะ อัน พี่น้องชาวไทยผู้บางคนก็ บ่ Syhome เห็นคอมเมนต์หนึ่งที่ถามมาว่า อ้าวผู้ผาอยู่เมืองลาวเขานี่เป็นในเลิกคือมีมีกกไม้ว่าซั่น กะอันนี้ก็เลอะเยอะเว้าเฮอทุกคนอีฟังนี้เฮอเฮาเจอนํกันว่า ก่อนหน้านี้ในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง เขตนี้เป็นเขตมรสุม ในการต่อสู้ในสงครามนะ อันนั้นแล้วแต่ถือระเบิดเคมีหมดนี่ ผู้เฒ่าผู้โอ้แถวแถวนี้เว้าสู่ฟัง เขาเจ้าเคยไปทหารเวียดนามนะ แหละเขาเจ้าว่าสมัยตะกี้นี่ย่นมายิง ถือระเบิดเคมีเฮ็ดให้กกไม้นี่ดับสูญ เป็นผู้หัวโล้นกลายเป็นผู้หัวโล้นเบิดต้นไม้นี่จะอยู่ ผู้ที่ว่าวิทย์จาก อายพิษจากระเบิดนี่ก็เลยยั่ง คือผู้เขียวๆตัวนั้นจะจะยั่งนะนี่ อันนี้คือเขตบ้านละอาน ทางหน้าไปทางหลังของบ้านละอานเนี่ยต่อไปนี่จะฮอดบ้านกลากนะ นี่โกยป้าก็หลายหลายนะ เมาสิหอมเดินทางกับสาวโซภาไม่เดินทางตอนเที่ยงๆคิดว่าสิเอาปีนี่โอ้นี่นี่เห็นแล้วเห็นปีกล้วยนี่ เบอร์ สิเอาปีกล้วยลองเบิ่งไม่รู้ว่าสิเอาได้บ่ เธอจะได้กินข้าว ตามแคมทางนี่ละ <coughs> หานอยู่กินก็ กล้วยป้านี่หลายหลาย ถอยไปอีกถอยไป อึ๊บ เนี่ย สี่สี่เยอะเติบนะ ถ้าว่าเฮามีได้กินกะเฮาเอามือบานเอามือเฮือนนี่ซอยซอยและซุปเสื้อกับเครื่องหอม ผักบูผักหอมกะเป็นแซ่บได้นี่ อันบีบมามะนาวเชื่อนึงเขาเอิ้นว่าก้อยปีปีก็แซ่บได้ซื้อเครื่องหอมได้เดี๋ยวก็เฮาลาบซีนนั่นละ ฮะหิวข้าวบ่เลยกินเอาอันนี้แล้วไปกับ ไปใช้ หยุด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 
ใหญ่เฮาโน่
ไปใช่เลย
ละอ่านแล้ว
ไปลานไปไปเลย
ละวันชวน
เออวันชวน
ปนาย
โอ้ครบไอ้น้องเฮามาแต่ บ้านมาหน่ายมา เฮ้ยเมื่อยเลย ไปลิ้นบ่ไปเลย
ไปหาแต่ทาน
ฮะ
หาแต่ทาน
อ๋อ นี่นี่นี่มา โอ้หลายเนาะ
หลาย
เออ บ้านสวนเอ้ยบ้านสวนเอ้ย
ตัวในกรอบอาจารย์ในอุ้ย
อ๋อ เออ เกือบเอ้ย พอจุกี้
ได้
ก็ครบทีมงานนะทีมงานยังอยู่ บ้านละโกยแล้ว เขาเจ้าไปบ้านละอ่านนะ เส้นทางของโทษใครแต่เขาเจ้าเคยเลยอ่าโชคดีเด้อ โชคดีโชคดีพออยู่บ้านนะ อ๋ออามี
ได้ยะเนี่ยครับได้ได้เรือยะ
เออเออแมนแมน
เขาก็ช็อตเต็กบอยมามัน
อ่าบ้านสวนนะอ่า อ่าเออบ้านสวน
ก็จะละไหนอ่ะ
พอจุกี้ จะไล่เนี่ยกันเลย ฮะ
ไปคอยชนะ
มาเลยช่าง
เออเลยช่าง
อ๋อจู้แก
มันเนอะ
มานะจู้อ๋อไปละอ่าเดินทางปลอดภัยเด้อ เอา โซเฟอร์รถคันนี้ละมาแต่บ้านบู้เลยแป๊บ เส้นทางโหดๆเขาเจ้าซ้อนสองซ้อนสามไปได้สบายได้ เนื่องจากว่าเขาเจ้าชินเคยกับเส้นทางสายนี้แล้วนะสำหรับคอยกับสาวโซฟานี่ต้องได้คอยไปคอยมา เนื่องจากว่าตอนเทงเนี่ยก็มีความรู้สึกเมื่อยในแนวหนึ่งนิดหน่อยนะก็คอยไปคอยมาคิดว่าสิไปพักอยู่พุ่นละจุดสุ่มละกูไปลุยต่อไปนี่ โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าว Syhome ได้มาอยู่ที่บ้านสะดูนนะ บ้านสะดูนนี่ขึ้นกับจุดสุมละโกเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตนะบ่าว Syhome กายมา อ่าผ่านบ้านลานผ่านบ้านกะลากมาแต่ก็บ่าว Syhome ก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนะเนื่องจากว่ามันเป็นบ้านบ่าว Syhome เคยไปแหละบ้านนี้เป็นบ้านทบิด อ่าเป็นมือทบิดที่ว่าบ่าว Syhome มาศึกษาวิถีชีวิตของพี่น้องเผ่าบรูเฮาอยู่เขตนี้นะ อ่าคือบ้านสะดูนบ้านนี้จะเสริมโยงเส้นทางเส้นนี้จะเสริมโยงไปเซอร์เวียดนามได้ออกไปนี่ประมาณอ่าแปดลักก็จะฮอดลาวเวียดนามละ ซึ่งเสริมโยงกับบ้านเจียนเวินหรือว่าบ้านอาล่อง อ่าขึ้นกับสะแสงเฮงฟงเมืองเฮงฮวาแขวงกวางจินะนี่จะเป็นบ้านที่ว่าแหกเซี่ยวกับชายแดนลาวเวียดนามนะท่านผู้ชม บ้านเฮือนก็เป็นบ้านอ่าที่ว่าเป็นบ้านน้อยก็มีอยู่ประมาณสิบ สิบสี่หรือสิบห้าหลังคาเฮือนนะพื้นฐานการดำรงชีวิตของพี่น้องเฮาแถวนี้ก็อาจจะ อ่าคล้ายๆคือกันกับบ้านผ่านมาแต่ว่าฮีตคองวัฒนธรรมคือเดียว นะเฮ็ดหน้าปลูกข้าวบางคนก็ เฮ็ดไร่ นี่เฮ็ดไห้น้ำแล้วก็คือยางโบง ที่ทุกคน เห็นด้านนี้จะเป็นเป็นกาแฟ กาแฟมีกาแฟมี ปะ สวนอ้อยสวนกล้วยนะถือว่าอันนี้คืออาชีพ สำห้องที่ชาวบ้านเพิ่นปลูก อ่าเพื่อเลี้ยงชีพ และ ในการปลูกกาแฟนี่เขาเจ้าก็ไม่ได้ เขาเจ้าไม่ได้อันเสื้อผุยนะเขาใช้อันฝุ่นเคาะ เวลาฝนตกมาน้ำนี่จะไหลเอา เอาขี้สัตว์นี่ ลงมานี่ ฉะนั้นกาแฟอยู่ติดบ้านนี่มันจะงามนี่ บอกนี่ อันนี้เขาเอิ้นสมเขาเอิ้นว่าละโก้แดนกาแฟ อ่ามันมีคำเว้าของผู้เฒ่าตะกี้อันนี้คือกาแฟมีดเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่กาแฟมีดนี่ มะมันจะเขาเจ้าจะเก็บอยู่ในยามมาเดือนห้าหรือเดือนหก เดือนห้าเดือนหกเล่า อ่าบางเทื่อกับพี่น้องอยู่อยู่เบื้องอยู่เบื้องเวียดนามนี่น่าจะ น่าจะสุกแล้วน่าจะได้กินแล้วได้ได้เก็บหลายแล้วเป็นเงินแล้วนะ อันนี้อยู่บ้านสะดูนเท่านั้นยังมีสุกกันเลย มีต้น ต้นสุกต้นมีสุกได้ นี่นี่ อ่าสะอ่อนมะมันเยอะอันนี้คือความงดงาม ทางด้านฝุ่นเขานี่ฝุ่นแบบบ้านๆเท่านี้เดียว แล้วก็มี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 มะที่ว่ากำลังเริ่มสุกแล้ว อันนี้คือมะกาแฟที่อ่าทุกๆคนอาจจะเคยเคยกินกาแฟในยามเช้า มีกาแฟที่สำเร็จรูปแล้วก็กาแฟที่ว่าเฮาปรุงแต่งเอา ก็ล้วนแล้วมาจากอ่า อ่าผลปลูกของชาวบ้านเฮานี่เองได้ ล้อลงไปของปุ๊ยาวเยียดไปหลายได้ เอออันนี้คือท้าแห้งของชาวบ้านล้วนๆแหละ ความดุมั่นของชาวบ้าน อ่าพอได้อยู่ได้กินพอได้แก้ไขชีวิตการเป็นอยู่ของพี่น้องเผ่าบรูเฮานะ เพราะว่าเขตนี้เป็นเขตชายแดนลาวเวียดนามอาจจะ ขายออกเวียดนามได้นี่กาแฟนี่ อีเดือนหน้านี่เขาเจ้าก็มาปูผ้าบัตรอยู่ในหลุมนี่ก็ อ่าหูด เอาไปขายไปตะขาย ขายแห้งนี่ประมาณโลนึงประมาณสิบพันกีบประมาณนี้ ชาวบ้านนิยมปลูกกันคือคือผักอีคูผักอีคูเนี่ยอยู่ในฮีตของประเภทนี้ที่ว่า อ่าเขาเจ้าแต่งดอง เขาเจ้าแต่งดองนี่เขาเจ้าเอาเอาผักอีคูนี่ไปกินไหนคูโผมี่ที่สร้างครอบครัวใหม่เขาเจ้าจะได้ผ่านการกินผักอีคูนำกันหรือว่าบ้านเขาเอิ้นว่ากินป้อนไข่หน่วยประมาณนี้แต่เขาเจ้ากินผักอีคูนำกันคือว่าเดินทางโฮมกันได้ขี่รถนำกันได้นะ ตัวนี้ จะบ่ไม่ได้เมนเขาเจ้าปูอันเขาเจ้ามันมันเกิดเองอันนี้จะเป็นมะเขือขึ้น หลายได้มาลอนตอนเต้นอันนี้บ่ Syhome เคยไปบ้านบ้านหรือบ้านตะลุเห็นชาวบ้านเพิ่นเอามาต่ำเสื้อมดมดแดงก็มดส้มมดส้มหรือมดแดงและเสื้อกับอ่ามะมีแล้วก็เสื้อขิงก็เอาไปเฮ็ด เมนูในการกินเมงได้นะ ด้านแถวนี้อันนี้จะเป็นเบอร์บอนนะ อันนี้น่าจะคล้ายๆคือทูนอิฐนะท่านผู้ชม อ่ามีฮู้ว่าพี่น้องชาวไทยเฮานี่สิเอิ้นคือกันหรือบ่ นี่ อันนี้เป็นทูนอิฐ ทูนอิฐนี่ อ่าสามารถกินดิบได้นะแต่ว่าอันนี้จะเป็นเป็นโบนโบนจากธรรมชาติเขาเจ้ามาปลูกไว้ โบนนี้เขาเจ้าเคยเฮ็ดเมนูเป็นเป็นเมนูอาหารที่ว่าโบนโบนนิ่นโบนนิ่นเป็นอาหารหลักของเมืองเซโปนเฮา ก็มีโสดยา ป้าไม่ได้คือโสดยานะ ไปแต่ละบ้านเจ้าได้เห็นเพราะว่าเขาเจ้านี่นิยมนิยมใช้กันหลายคือปุอยู่ในเกณฑ์ผู้เฒ่าเขาเจ้าจะปูยา เฮือนซานบ้านซองกะสไตล์เฮือนแฟนก็หลายหลังนะ โอ้บ้านนี้เขาเจ้าก็ขายยางโบงคือเดียวนะ ถือว่าเก็บกู้มาแล้วยางโบง ตัดมาขายทะขายเอาเปื้อมันขายเออแถวนี้ตาอยู่ตามตามตามขี้ดินเลยนี่เนาะ เอออันนี้ อันนี้แหละคือท่าแห้งของชาวบ้านหลักๆคือบ้านสะดูนเฮาเพิ่นดุมัน สังเกตอยู่ถึง ป้ายางบงทั้งนั้นเลยแถว หลายได้ ยาเพิ่น หลังจาก อ่าปิดมาจากโสดแล้วก็ตะอยู่ตามฝาพระลานเฮิรนเลย <laughs> มาชวน
มาชอน
โอ้ให้เปิดอยู่เฮ้ย โอ้หานค้าขายเคิงประจำบ้านเนาะเออสบายดี
พาก็มามื้อนี้บ่
แม่และมาเมื่อนี้อืม หานเคิงขายเคิงเนาะ ขายเคิงประจำบ้านนะ ถือว่าแก้ไข อ่าเคิงที่ว่ามาขายในกะเคิงใช้คู่เฮิรนที่จำเป็นน่าจะเป็นอาหารก็จะเป็นจะเป็นปลากระป๋องขายปองเลยอยู่นี่
เงินกีบบ่
เงินด้งก็เอาบ่
ลงสิบสองเงินกีบสิบพัน
เงินด้งก็สิบสองพัน เงินกีบสิบพันเออ มีปลากระป๋อง ก็มีไข่ ไข่ไก่ไข่เป็ด แล้วก็บรรดาขนมต่างๆนะที่ว่าเป็น อ่าเป็นค้านิยมของพื้นที่นี้ของท้องถิ่นนี้นะ <laughs> ร้านค้าประจำบ้านนะ แถวนี้นี่เป็นเป็นร้านค้าขายย่อยแต่ว่าอยู่ในการซื้อขายนี่ เขาจะเอาทั้งเงินกีบแล้วก็เอาทั้งเงินดง อ่าปลากระป๋องนี่บ่ Syhome ถามนี่เป็นเงินกีบสิบพัน ถ้าว่าไรเป็นเงินดงนี่สิบสองพันดงนะ อ๋อบ่อนนางลินก็อยู่หันเลยเนาะอ่านางท่าหันแหละสาวโสภา เออมาชวนแกเอ้ย ฮะ มาชวนบ่ อันเดท่อระบายน้ำสี ระบายน้ำสีก็ หลังจากน้ำที่ปล่อยลงมาจากน้ำลิ่นเราจะปล่อยลงมานี่ อาจจะไหลลงไปสู่ทงหน้าที่ว่าอยู่ติดบ้านนะมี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 นาแซงมีทงหน้าแซงอยู่ติดบ้าน เฮ้ย ก็เป็นความสะดวกสบาย ยามเช้าหรือยามแลงสังเกตเห็น ชาวบ้านเป็นเสมอเสไปหรือไว้นี่เขาเจ้าก็มาล้างมาตักมาใส่มาอาบนี่สะดวกสบายที่สุดก็คือมีน้ำลิ้นเนาะ เออมีน้ำลิ้น โอ้คุณได้จุดปล่อยน้ำสูง จุดปล่อยน้ำสูง ไหลจากโจกมา สะดวกสบายในการยืนอาบนั่งอาบนี่ซ้ำสีอาบเลยนี่ บ้านสะดูนเป็นบ้านหนึ่งที่ว่ามีทิวทัศน์ธรรมชาติก็งามไปอีกบ้านหนึ่งอ่าชาวบ้านจะตั้งบ้านเฮินรีบตามเปิ้นภู ลงมาหันจะเป็นเซสมูเซสมูนี่ไหลตกพุละ อ่าไหลตกเซบเฮงอยู่อยู่เมืองเซโปนนะเขาเจ้าจะตั้งบ้านเฮินเลาะเรียบตามอยู่ลุ่มมันจะเป็นทงนาแซง จะเป็นบ้านมีห้าเพลงคือบ้านอื่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะเป็นบ้านที่ตั้งอยู่โน่นภู อยู่เทิงเฮินผู้อีหลังคาหนึ่ง อ้อมไปด้วยสวนกาแฟกับอ่ามะพริกไทย แล้วก็ยางโบงนะ ชาวบ้านกำลังเก็บกาแฟ โอ้อยู่ตัวอยู่เทิงนี่สุกหลายแล้วสังเกตเห็นมะสีแดงๆ นอกจากนั้นกับเลี้ยงโง่บ้านสะดูนก็เป็นอีบ้านหนึ่งนะที่ที่มีโง่หลายแต่ว่าบ้าน Syhome มายามแรงสงสัยโง่ไม่ทันมานะ หากเห็นตัวหนึ่งสองตัว เออนี่ดินี่คือทูนอิฐ ภาษาบรูเขาเจ้าเอิ้นอดอนอดอนอดอนดาอดอนดาอดอนนินนี่นี่อดอนนิน มันเป็นทูนอิฐ ตัวนี้สามารถเอาไปเฮ็ดอันกินเมงได้ แล้วเขาเจ้าไปเลาะอ้ออันตัวชีอิฐมันนี่ เอาเปาะเปาะอ้อแล้วเขาซอยซอยเอาแต่ แต่ในมันหั่น แต่แต่นุนมันเอาไปแล้วคั้นน้ำเกลือเวลาน้ำคั้นน้ำเกลือน้ำตัวมันคั้นๆมันจะอ้อ ก็ตำซื้อขิงซื้อมะขามซื้อมะนาวในเลิ้งกินเลยเป็นเมง นอกจากนั้นจะมีเครื่องป่าของดงติดอยู่ตามแคบกลางบ้าน อันนี้คือหวายป่านะ หวายที่ชาวบ้านเพิ่นเอาไปยิบ อ่าติบเข้าไปเฮ็ดครอบกระตุก ไปเฮ็ดอ่าครอบคลองครอบกระดงฟัด แม่นหวายตัวนี้แหละ อยู่ตามแคบบ้านนี่เลย เออก็เป็นบ้านที่สะอาดไปอีบ้านหนึ่งนะสะอาดงามตาเลยเติบ ฟืนไม้อย่างโบง ก่ออีเล้งอยู่ไปบ้านเลยก็จะเห็นอยู่หลายๆนะเพราะว่าฤดูนี้คือฤดูร้อนเขาเจ้าจะ มีเวลาตากแดดถ้าว่าวิทย์ช่วงนี้ไปปุ๊บจะเป็นเดือนแปดหรือเดือนเก้านี่ อ่าพื้นที่เขตจุดสุมละโกนี่จะกลายเป็น ฝนฝอยได้ฮอดเดือนเดือนสิบเอ็ดสิบสองฝนฝอย เขาเจ้าจะตะมีได้มันจะมีแห้ง อ่ายกวิทย์แต่นี่ก็ยังตะเข้ากันยังยะคือกันนะข้าวเปอะที่เขาเจ้าว่าหูดหรือเกี่ยวเข้ามาแล้วมันเขาเจ้าจะตะยะส่วนหลายเขาเจ้าดะดังไฟย่างเอา นี่คือยางบง แฮเอาลูกแล้ว อืม ต้นกาแฟสูงเนาะตัวนี้เนาะ สูงแล้วต้นกาแฟเนี่ย โอ้บัดชวนบัดชวนแก โอ้
ไหน
เฮ็ดธุรกิจเยอะแล้วเจ้านี่เนาะ ธุรกิจเยอะนะนี่ ท่าอย่างโบง
เออท่านยางวง
โอ้
เอ็ด
ขาย
เอ่อเอ็ดผิดเอ็ดตึงดัวก็เอาตัวนี้แหละแก้ไข
ขายโลเท่าเลยเถียนี่นี่คือ
เออโลสามพันดง
สามพันดง
เออ
โอ้
นั่นลบไปเลยเลย
ลงเนาะ
อืม
อืมอีกตามพื้นที่นะราคานี่
เจ้า
เราเห็นเขาขายอยู่เขตจุดสุ่มผบังจุดสุ่มจิงตู้โลสามพันกีบ
โอ้
อยู่พี่ประสามันดงเนาะ
เออสามพันดง
อืมขายเอาให้เวียดนามเหมือนกันบ่
เจ้าเอาให้เวียด
โอ้ เริ่มเริ่มเริ่มเฮ็ดได้หลายแล้วตัดตัดตัด ตัดแล้วก็เดือต่อมันกระทะเอาได้
นี่ก็เฮ็ดฟืนก็
อันนี้อันนี้ไปเฮ็ดฟืน
ยาม เออยามหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้เอกหน่อไม้แห้งหั่น
ย่างหน่อไม้แห้ง
เออ
นอกจากย่างหน่อไม้แห้งแล้วก็เป็นฟืนดังในยามหน้าหนาว
เออแม่นแหละ
ในการปลูกยางโบงนี่ก็ มีอายุการยาวนาน อันสิ่งที่ทุกคนเห็นนี่เขาท่าเอาแล้วอันนี้จะเป็นต่อมันนะ
อืม
ท่ามาแล้วนี่อี เดือนห้าเดือนหกหรือเดือนเจ็ดนี่ยามหน้าฝนนี่อ่าแหนงมันจะป่งขึ้นมานี่ได้นี่
เออ
ป่งไม่ได้
แม่น
อ่าถือว่ามัน อีกประมาณสามปีข้างหน้าหรือห้าปีก็ตัดได้คือเก้า
อืม
อยู่ในแหนงมันป่งมามันจะป่งหลายแล้วเขาจ้งไว้แหนงหนึ่งนะอีตามเพิ่นเคยปุ๊เราสุฟัง
อืม
ตัดแล้วมันยังสิป่งขึ้นมาเป็นหน่อน้อย น้ำอันนี้น้ำอันนี้น้ำน้ำส้นตู่บ่
เออตัวโตโตเองแต่ผู้หั่น
ต่อเองแต่ผู้เนาะ
อืม
งบประมาณตัวเองว่าซั่นซะ
เดือนเดือนที่เดือนห้านี่มันเริ่มจะขาด
น้ำแห้งเนาะ
เออน้ำแห้งมันแดดลาย
เออ นี่ กะไหลพอจะลิ้นจะลิ้นก็พอได้ตัก อืมถ้าว่าเฮามีโต้งถ้าโต้งถ้าว่าเฮามีโต้งไว้ในนี้ เฮาก็จะได้ไปตักไก่คือลงไปตักเอาอยู่น้ำห้วยห้วยสมูเซ่สมูมันก็ไก่นะ
เออ
เขาเจ้าก็มาสต็อกไว้ในโต้งโอ้ก็ซ้ำสิเอาและซ้ำดามครอบครัวสองครอบครัวนะมาตั้งไว้ เต็มแล้วก็เอาหื้นๆ ถ้าว่าเฮาเอากระถางเยอะๆมาโต้งกระซ้ำเยอะมันก็จะได้ใช้น้ำหลาย
แม่น
มันอาบเด้อาบอยู่นี่บ่
เอออาบอาบอยู่น้ำเชหั่น
อ๋อลงอาบน้ำบัดอาบน้ำแล้วอาบอยู่ซี่เนาะ
เจ้า
มีแต่น้ำดื่มน้ำใส เพิ่นมามาน้ำล้างถ้วยล้างโบงลงมาล้างนี่ตามสบายได้ อันนี้จะเป็นอ่าหน่อไม้บง หน่อไม้บงหวาน อ่านพี่น้องเผ่าบรูเขามักเอาไป เอาไปเฮ็ดฟ้าเฮิรน ถ้าว่าเอาไม้ตัวนี้ไปเฮ็ดฟ้าเฮิรนนี่เวลาเฮาอยู่หลายฟ้าหลายปีมันจะเก้งงามนะ สีสันเก้งตลอดใส แล้วก็มักปุ อ่ามะน้ำเต้าหรือมะอื้อ มาฟัก อยู่ตามแถวเฮิรนเขาเจ้าจะมักปลูกนิยมปลูกกันหลายนะ คือเป็นมะอื้อนะเยอะยำเลิกอ่ะ มีอาหารแกงเชื่อละน้องกันแม่นเอามาเลยยอดผักผักมะอื้อ อันกาแฟที่เบ้า Syhome เว้าสู่ฟังเมื่อกี้นี้นี่ อ่าถามอ้ายเพิ่นผู้ทะอย่างบงเพิ่นนี้เพิ่นว่าว่า กาแฟตัวนี้นี่เป็นราคา ขายดิบ ปิดลงมาราคาแต่ตกอยู่ในราคาที่ว่า ห้าพันดง ถ้าว่าตาเออมันแห้งอย่างขายนี่ตกอยู่ในราคาสิบสองพันดงนะ กาไล่เป็นเงินกีบเท่ากับประมาณ หกพัน หกพันป่ายนะก็พอได้ พอได้เงินตื้มพอได้สร้างรายรับเพื่อครอบครัวนะพอได้ซื้ออ่า มะเกือ ได้ซื้อเป็งโน่นี่ซื้อเครื่องนึงของของถือเฮอลุๆไปของหำของเฮ็ดได้อ่าเวลามีสบายพอได้ซื้อยากินนะ อืมเฮิ่นเขาเจ้านี่ตั้งกระปอกกระแป๊กเลาะตามสายทางนี่นะ เลาะตามเปิ้นทางเส้นนี้จะอ้อยาวไปพุละ อ่าฮอดเวียดนาม คือบ้านเจนเวินบางเทื่อบ้าน Syhome ก็สิได้เดินทางไปทางพีได้มื้อนี้นะเบิ่งตามตัวจริงนะ อันนี้ปิดมาใหม่ๆได้นะ ปิดเสือเป่ามาใหม่ๆแล้ว อ่าสมเขาว่าลาโกดินแดนกาแฟหอมมันนี่ได้ กาแฟหลาย ตัวนี้ตาแห้งแล้ว กำลังจะแห้ง เป็นเงินเป็นคำแล้วนี่ อ่าขายหมูขายเป็ดขายไก่ไปนำแล้วก็ปลูกกาแฟขายไปนำบางคนก็ ขายยางโบงแล้วก็ขายมันต้น อาชีพหลักของชาวบ้านหลายแนวนะเขาเจ้าหาเงินนะ แต่ว่าเขาเจ้าอยู่เฮือนแบบนี้ก็มีความสุขนะ อ่าเขาเจ้าก็มีมีทุนที่ว่าเฮ็ดเฮือนเยอะนะเฮ็ดตามท่าแห้งที่มี นะ ผู้เหลืออยู่เฮือนนี่ อ๋อ น้องน้อยๆเพิ่นอยู่เฮือนผู้เดียว เออ เออดงกับแนว มันน่ะไหม ฮะ ปีปะพอจะแหละ บ่
ตัดหัว
ตากระทง อ๋อ เอ้ยนี่อยู่เฮิรนกับน้องเอาน้องอีแชมไหม อืมอีแชม เตียงกระเพได้ไหมเนาะ ไม่เตียงกระเพได้ ฮะเด เอาน้องพร้อม เอาน้อง เอาน้องกะ หัวไหน เฮ็ดกินต้มน้ำเรียบร้อยได้ อายุก็ประมาณสิบเอ็ด สิบสองปีนะที่ว่าเอาน้องเฮินต้มน้ำต้มน้ำไว้ทาพ่อแม่อยู่ไปเฮ็ดเวไปไปเฮ็ดโฮเฮ็ดโฮศูนย์ แล้วก็ยามว่างๆอ่าอยู่กับน้องก็เอากาแฟมาตะนี่อันนี้คือความรับผิดชอบบรรดาลูกๆที่ พี่น้องเฮาอยู่แถว ผู้ดอยเขาเจ้ารู้จัก เวะหลายนะอืมเฮิรนกะ คือทุกคนได้เห็นนะเฮิรนนี่พอดีจะเป็นตะแพงพอดีเป็นตะอยู่ อยู่แล้วสบายเจออยู่แล้วมีความสุขนะมีมีความวุ่นวายอ่าไม่ได้แข่งขันกันหาเงินหาค่ำก็เจ้าอยู่ตามธรรมชาติ หาอยู่หากินตามห้วยตามหนองซ่อนปูซ่อนป่ากินปูยางโบงปูกาแฟขายตามฤดูกาลเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะอยู่แบบนี้เขาเจ้าก็มีความสุขละ หาโลหาฟืนตามไม้ตามโซนนี่ผู้ใด <coughs> สิ่งที่อำนวยความสะดวกสะดวกให้เขาเจ้านี่ <coughs> ท่อน้ำดิน ต่อฮอดปลายซานเลยบิดจากหันเอาได้ เป่งฮอดนี้เลยนี่เนาะน้ำนี่ฮอดนี่เฮิดเลยเนาะ อ้อบ่ มาเด้อ้อน้อยๆอืมก็โอเคเด้โต้งไว้ใช้เวลาดนๆเพื่อจะเต็มกระตุก ก็สะดวกสบายถ้าว่ายามหน้าฝนเนี่ยน้ำมันจะแห้งกว่านี้อืม ยามนี้น้ำจะแห้งนะเพื่อสิเต็มกระตุกก็ใช้เวลาหลายสิบนาทีเพื่อสิได้ ตัวนี้โต่งไว้ อ่าอย่าอาบอาบอยู่นี่ น้ำก็ไหลไม่แห้งตลอดตลอดตามยามหน้าแล้ง ยามเดือนห้าเดือนปัจจุบันนี้เดือนห้าเล่า ถ้าว่าฮ้อนยามเดือนหกหรือเดือนเจ็ดหรือเดือนแปดน้ำก็จะแห้งกว่านี้ก็สะดวกสบาย น้ำจะมาเต็มท่อ โอ้น้ำไหลแห้งขนาดเนาะน้ำเนาะ ถ้าแต่จากน้ำสะอ่อนสะอ่อนอะไรเนี่ยน้ำ อันตัวนั้นก็เปิดได้เนาะตัวนั้นเนาะ ได้พร้อมกันเลยโอ้ หนึ่งสอง สามสี่มีสี่บอนปล่อยนะ ท่อท่อระบายน้ำมีสี่บอน ซักเครื่องซักของเธอเลยล้างถ้วยล้างโบงสบาย ที่แถวตัวเมืองนี้ได้ซื้อน้ำ อ่าน้ำประปามากะไหลเป็นเงิน อยู่บ้านเฮาสบายต่อน้ำมาตะพูซ้ำสีอาบที่ทางอยู่ที่ทางอาบ ที่ทางใส อ่าสำหรับการพาทุกคนย่างรอบบ้านในยามแรงๆมื้อนี้ก็คือทุกคนได้เห็นก็สิมีมีเพลอหลายเด้อท่านผู้ชมเด้อ อ่าเพียงแต่เอา ถ่ายทอดวิถีชีวิตของพี่น้องเผ่าบรูเฮาอยู่ที่บ้านเราเลียบตามเสด็จมาฝากบ้านสะดูนเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตนะอ่าเป็นบ้านที่เสริมตัวโยงกับเวียดนามบ้านนี้มีเฮกเซลกับเวียดนามคือบ้านเจนเบิด อ่าปีสามเดือนเทื่อนึงเขาเจ้าจะมา ร่วมส่องแสงในการไปการมาหาสู่กันระหว่างลาวกับเวียดนามเขาเจ้าจะส่องแสง อ่าบอนเลอถือบอนเลอมีถือเขาเจ้าจะส่องแสงเว้ากันนะสามเดือนเทื่อนึงเขามาพบกันเทื่อนึง อ่าพี่น้องลาวเวียดนามเฮานะ เอาเป็นเพลงวิดีโอสั้นๆในยามแรกๆเด้อทุกคนเด้อบัดนี้บ่ Syhome ก็สิได้เดินทางไปบ้านต่อไป ก็สิเดินทางกลับเมื่อจุดสุ่มบันจุดสุ่มเจงตู้มหรือสิเมื่อโหละ มือบ้านหน้าคือเก้าบ่อนบ้าน Syhome พักกับสาวโซฟาอยู่พุ่นแล้วนะกะสิมือมีเพื่ออ่าเรื่องเล่าใหม่ๆวิดีโอใหม่ๆก็สิได้เอามาฝากให้ทุกคนนะครับ ชมตามที่หลังนะเอาพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปคบเจอทุกคนที่ติดตามนะไปก่อนสำหรับวิดีโอนี้ไปก่อนบ๊ายบาย